โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะเอ่อมาไอ้ทำตัวนี้กันต่อนะผมก็ล่ำกันเลยผมปึ๊บเดี๋ยวเราจะมาเจาะลงกันต่อแล้วกันนะผมเจาะลงกันต่อนะ เอ่อคลิปที่แล้วเราเจาะได้อันเดียวผมนะมาเวลาหมดก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราเจาะตรงนี้เสร็จเราก็จะไปขุดต่ออันต่อไปเลยนะผม ขุดอันต่อไปเลยเดี๋ยวถมค่อยถมกันทีหลังเนาะถมค่อยถมกันทีหลังนะครับ เผื่อมันมีปัญหาอะไรยังไงกรรไกรไขผ้าไหมหรือเรือใบก็ค่อยว่ากัน <laughs> จะได้จะได้ไม่ต้องขุดใหม่แก้ผมขุดใหม่มันยาวนานนะครับโอเคลงมาเลย จื้อดึงลงมาเลยครับผมดึงลงมาเลยเอ็กซเรย์ดูด้วยผมนี่เอ็กซเรย์ดูด้วยนะว่าว่าถอนถึงไหนแล้วอะไรยังไงกรรไกรไขผ้าไหมนะผม ตืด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 เหลือปริมาณงานได้แล้วเหลือแต่ความลึกโอเคความลึกเรียบร้อยผมความลึกอ๋อเออว่าถ้าถ้าทำความลึกเท่านี้นี่พอดีเลยผมถ้าทำ ถ้าขุดความลึกได้ประมาณนี้พอดีเลยนะเออว่ะเหมือนเราผิดพลาดแล้วเราอ่าโอเคเฉยอ่ะเออ เออว่ะ อะไรของพี่แกครับเนี่ย เหมือนเราผิดพลาดแล้วเราโอเคเฉยอ่ะ ซึ่งซึ่งผมขุดผิดพลาดนะทุกทุกอ่าทุกหลุมมันเยอะบ่ผมจะขุดอ่าลึกกว่านี้นะครับ แต่ว่าหลุมนี้ขุดไม่ลึกครับผมแต่ว่าโอเคเฉยนะครับผม ก็หลุมต่อไปก็อยู่ฝั่งนี้เลยครับผมมาเดี๋ยวเราล่ำกันเลยผม ก็กำลังจะมืดแล้วผมกำลังจะมืดแล้วนะ มาโอเคไปไปไปเออกำลังจะมืดแล้วผมไปดึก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 ไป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  เดินไปเดินไปเดินไป เออ อืมเหลือเท่าไหร่วะเหลือสามชุดเหรอโอเคเหลือสามชุดก็ผมจิ๊บจิ๊บก็ผมจิ๊บจิ๊บนะ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะ ก็เอ่อทำเสร็จแล้วก็เราก็ต้องเอาปูนมาเทกอกเลยครับผมปูนมาเทกอกอีกนะก็ ใช้เวลาก็นานอยู่ผมผมจะใช้แมคโครกับรถปูนช่วยกันนะผม รถส่งปูนขี้เกียจย้ายครับผมนะครับ <laughs> รถส่งปูนขี้เกียจย้าย โอ้ยยกกันเออเอาเอารถส่งปูนกับรถเคนดีกว่าวะ เอเคนเคนตั้งพื้นอ่ะเออนะผม เอาอะไรของพี่แกครับเนี่ยทำไมยกบูมไม่ขึ้น <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ยทำไมยกบูมอ่าคือไม่ต้องหาบงกีเยอะเหรอ ได้ได้ได้ก็ได้ก็ได้แบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องหักบงกีเยอะผมนี่ผมหักแค่นี้ก็พอหักแล้วก็ยกเลยผมหักแล้วก็ยกเลย เปิดไฟเถอะพี่โอ้โหโคตรมืดเลย โอ้โหมืดเหลือเกินนะผมเออนี่นี่นี่เราหักบงกีเยอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะมันติดไม้หรือเปล่าวะ โอเคผมล่ำไปเรื่อยๆผมล่ำไปเรื่อยๆนะเออโอ้โหลึกมากครับทุกคนครับเดี๋ยวดูดิ ลึกมากโอ้โห ขึ้นได้ไหมเออขึ้นได้ผม ไม่โอเคครับผมปึ๊บ ถามว่าขับยากไหมมันก็เออมันมันก็ไม่ยากอะเพราะว่าเราขับเป็นอยู่แล้วเนาะ โอ้โหแต่มันมันมันต้องเล็งจังหวะอ่าลงหลุมให้ดีๆต้องเล็งจังหวะลงหลุมให้ดีๆผมเออโอเคประมาณนี้ผมปั๊บเนี่ยเออกัดขึ้นมาผมเออโอ้โหติดอะไรวะน่าจะติดไม้ตัวนี้แหละไม้หรือเหล็กก็ไม่รู้เนี่ย ไม้เสาเอ่อแท่งเนี่ย อ๋อโอเคยืดขึ้นมาผมปึ๊บหืม สุดยอดจริงเลย งานใหญ่มากๆผม <laughs> เหมือนจัดงานอะไรสักอย่างนึงผมแต่ว่าเป็นงานก่อสร้างนะใหญ่มากๆครับผม เออโอเคผมจะทำให้คุ้มเลยแหละ ทำให้คุ้มกับการที่รอคอยนะผม อ่าโอเคใครที่เล่นถึงตอนนี้ก็คือเกมจบแล้วนะครับผม ใครที่เล่นถึงงานนี้นะใครใครที่มีงานนี้นะ ก็คือเกมจบเลยครับผม เนี่ยงานใหญ่มากๆครับผม อ่าภาคสามมีมันจะมีงานน้อยกว่าภาคสองนะ นะครับ อ่าโอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินใหม่ก่อนเดินใหม่ก่อนโอเค แหมโอเคว้าว โอเคโอ้ระวังระวัง อ่า <laughs> ผมบอกแล้วมันจะชนว่ะ จื้อโอเคว้าว ไม่รู้เขาจะเอาแผ่นไม้มาปิดทำไมก็ไม่รู้เนาะกันดินสไลด์เหรอหรือหรืออะไรวะ แผ่นไม้กับเหล็กครับผมไม่รู้เป็นไร เขามาปิดไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อ่าโอเคผมยกขึ้นมาปุ๊บโอเคผมโอเค โอเคนะผม อย่าไปเรื่อยๆผมปุ๊บได้หรือเปล่าความลึกได้หรือเปล่านะจื้อเดี๋ยวขุดบริเวณนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะขุดกว้างๆสักนิดนึงครับผม มาหืม โอ้ไปเรื่อยๆเลยครับผมไปเรื่อยๆเลยนะ งานนี้แมคโครเอ่อใช้งานเยอะมากครับผมแมคโครใช้งานเยอะมากครับงานนี้นะ โอ้โหแม่ แมคโครนี่ออกงานประจำครับผมงานนี้นะโอ้โหดูดูเราขุดหลุมเล็กๆแล้วแล้วแล้วดูกองดินดิกองโคตรใหญ่อะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปเอาไอ้ท่อให้ให้ให้พี่เขา เดี๋ยวไปเอาท่อให้พี่เขาก่อนนะครับลืมลืมลืมขอโทษพี่ขอโทษ โอเคผมขอโทษนะพี่ขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษน้องอืมเอาท่อเอาเอาเอาวุ้นเอาอันไกลๆนู่นนะผม เอาไกลๆเลยผมตึ๊ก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  โอ้โหอันนี้ขนาดเปิดไฟแล้วนะทุกคนนะมันมืดจริงๆนะ อ้าวโอเคมานี่มานี่มานี่ไอ้หนูมานี่เออมานี่มานี่เออหือ มานี่เออเออโอ้โหอะไรวะ มานี่ไอ้หนูมานี่เออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเออทำตามพี่อย่างนั้นแหละปึ๊บอือหือ แม่โอ้โห ดึงมาดึงมาอึ๊บอือหือ เอาเดินผิดอีกอะไรวะ จะเป็นอะไรกับขับไม่คูณเดินผิดบ่อยๆนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะเอา เอ่อเข้าหน้างานไปเลยผมปึ๊บ โอเค ทำแบบนี้สักก็แล้ว <laughs> ทำแบบนี้ก็แล้วแล้วแล้วครับผมครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาด้วยผมเอาตัวนี้มาด้วยอ๋ออะไรเนี่ย ไม่เอาไอ้ตัวนั้นมาด้วยผมป้าตึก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 เดินไปเดินไปเดินไปโอเค ชื่อปึ๊บ โอเคประมาณนี้ผมมา ยาวไปครับผมผมก็เพลินเหมือนกันเนี่ย ใครดูถึงตรงนี้ก็เม้นบอกกันด้วยนะผมใครดูดูถึงเนาะใครชอบนะผม ใครชอบเอ่อซีรีส์นี้ก็เม้นบอกกันด้วยครับผมเม้นนะนะผมมันกิ้งมาทำไมเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยโอเคได้จอดไว้ตรงนี้กันนะแล้วก็เดี๋ยวไปขับรถคันนั้นมาไป โอ้โหหลุมลึกมากทุกคนครับเอ้าลืมเปลี่ยนโหมด เพราะว่ากดตัวเดินทำไมมันมันไม่เดิน ไม่โอเคผมเดินไปเดินไปอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะอู้อันตรายนะเนี่ย เดินหมิ่นมากครับอือยุบเลยนะเมื่อกี้ อ่าโอเคเดินไปลึกๆๆเดินไปลึกๆๆๆก็จะมีคนอ่าขึ้นมากับเราด้วยนะผมก็จะมีอ่าเด็กรถนะผมคนงานขึ้นมากับเราด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแมคโครออกไปขยับออกไปอีกโอ้โหผมนึกว่าผมจอดไกลแล้วนะ ผมนึกว่าผมจอดไกลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหแล้วด้านบนมันติดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บอือปึ๊บโอเคมาฝั่งนี้โอเค เออเนี่ยไอ้แมคโครเนี่ยมันทำได้ผมแต่ว่ารถไอ้บ้านนั้นทำทำเหมือนเราไม่ได้นะ ก็ถือว่าดีนะผมก็ถือว่าดีนะ แฟก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนิดนึงครับผม ไปโน่น โอ้ยไปแทบแม่ โอ้อะไรวะไปอือโอเคผมพยายามเบี่ยงออกครับผม โอ้ยหนอ ไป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  แม่โอเคผมได้จอดไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นะแล้วก็เอาไปเอาไปจอดเหมือนเดิมครับผมไปจอดเหมือนเดิมนะโอ้โห หมดรถมีไฟสองตาผมซึ่งแม่งไม่ค่อยสว่างเลย บอกตรง ไม่สว่างเอาซะเลยนะครับ โอ้แล้วมันมองไม่มองมันยากเลยนะซึ่งมองมองไอ้มุมมองนี้ก็ไม่ไม่ถนัดดิ เนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยมุมมองเนี้ยเออ เนี่ยโอ้โห ขอมุมมองใหม่ได้ไหมเนี่ย เอ้ยมุมมองนี้ได้อยู่มุมมองนี้ได้อยู่ ยืบโอเค โอเคหย่อนลงหย่อนลงว่าโอเคดึงลงไป นะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือหย่อนลงหย่อนลงไม่รู้ว่าเบี้ยวหรือตรงหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ น่าจะเบี้ยวผมน่าจะเบี้ยวมากเลยนะ โอเคเรียบร้อยเป็นหนึ่งครับผมเรียบร้อยเป็นหนึ่งนะ นี้ก็เอานั้นมาอีกหนึ่งครับผมนะครับ โอ้โหยาวนานแน่นอนนะผมยาวนานมากๆผมยาวนานมากๆนะ เออตึง นะแต่ว่ามันเพลินสนุกดีครับผมเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่นะสนุกดี นะครับใครไม่สนุกแต่ว่าผมสนุกอะ อ๋อโอเคผมนู่นเอาไปส่งเขาไปส่งเขามาตึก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  เอาไปส่งเขาโอเคนั่นแหละ เพราะว่าแมคโครมันบังคับได้อิสระผมแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวเนาะ เอาผมก็เลยแบบว่าชอบใช้ผมนะแมคโครมัน ชอบใช้ มันอิสระดีอ่ะเออนะผมเอาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดทำไมเนี่ย อ้าวยกลงยกลงปึ๊บโอเคนะผมนี่ผมดูมุมนี้เราก็เอ็กซเรย์ดูก็ได้ผมนี่เอ็กซเรย์ดูเฮ้ยทำไมมันติดอ่ะ โอ้โหมันติดนะเนี่ยเราสามารถเอ็กซเรย์ดูได้ผมนี่ มันติดนะผมว่าความลึกระดับที่เท่าไหร่ดูนี่มันติดเนี่ย เอาลืมกดเหรอเอากดก็ได้เออลืมกดลืมกด ก็ว่าอยู่มันเป็นไร เอ็กซเรย์ดูได้ผมนี่เอ็กซเรย์ดูได้ งาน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  ลงแล้วผมดึงลงเลยนะเราเราต้องดึง control ตลอดนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม control เนี่ยเห็นไหมขยับดกเด้กดเด้กเนี่ยเราต้องดึง control ตลอดเลยนะ อ๋อตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยผมโอ้โหเสร็จเรียบร้อยครับก็ดึงขึ้นครับผม ไปหลุมต่อไปได้เลยครับผม easy มากครับผมโอ้โหหลุมต่อไปได้เลย นี่ผมผมก็บังคับขึ้นนะบังฝั่งนี้ไม่ได้บังคับนะฝั่งนี้มันจะล็อกนะครับโอเคตอนนี้หายล็อกแล้ว โอเคแล้วเราก็จะสะบัดดินออกครับผม จืดโอเคเนี่ยสะบัดดินออกแล้ว โอเค ก็เปลี่ยนโหมดแล้วผมเปลี่ยนโหมดปึ้งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปอันต่อไปนะผมอ๋อได้กี่นาทีแล้วสิบนาทีแล้วโอ้โหนะเดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะหลุมต่อไปนะผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ